คุณคิดว่าความดังใน TikTok เนี่ยมีมูลค่ากี่บาท คุณรู้ไหมครับว่าช่วงที่ผ่านมานะครับพอผมมาสอนว่าตัวผมมาสร้างคนติดตามใน TikTok ยังไงได้เป็นแสนโดยที่ไม่ต้องยิง ad นะครับก็มีคนบางคนมาถามว่าเควินแล้วคนตามเยอะกินได้หรือเปล่าเอาไปทำอะไรวะนะครับสิ่งที่ผมอยากบอกทุกคนก็คือว่าเมื่อคุณมีคนติดตามเยอะเนี่ยคุณทำได้หลายอย่างมากนะครับคุณสามารถที่จะขายของออนไลน์ก็ได้นะครับคุณเอาของตัวเองมาขายก็ได้ เอาของคนอื่นมาขายก็ได้ คนอื่นที่มันไม่มีคนตามอ่ะ <laughs> คุณก็เอาของเขามาขายคุณนึกออกไหมหรือคุณรับสปอนเซอร์ก็ได้นะครับคุณสามารถที่จะรับโปรโมทนู่นนี่นั่นแบรนด์ต่างๆ คุณทำได้หมดเลย เพียงแค่คุณมีคนติดตามแค่อย่างเดียว และสิ่งที่สำคัญที่ผมจะบอกทุกคนนะครับก็คือว่าผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับชื่อว่า Never Split the Difference นะครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับการต่อรอง แล้วเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่มีมูลค่ามากในสิ่งหนึ่งถ้าคุณจะมีทรัพย์สินอะไรสักอย่างที่มันมีมีมูลค่ามากเนี่ยมันคือการที่คุณมีอะไรบางอย่างที่คุณใช้ต้นทุนน้อยในการได้มันมา แต่มันมีมูลค่ามากสำหรับคนอื่น คุณเก็ตข้อนี้ไหมฟังอีกครั้งนะครับ สิ่งที่มันจะมีมูลค่ามากคือสิ่งที่คุณใช้ต้นทุนน้อยในการได้มันมา แต่มันมีมูลค่ามากสำหรับคนอื่น นั่นคืออะไร สายตาของผู้คนไง คุณเข้าใจความหมายไหมเวลาที่คนเขาจะเข้ามาแล้วให้คุณโปรโมทสินค้าให้นะครับ ใครทำ TikTok ดังๆเนี่ยก็ก็จะมีคนมาอยากให้คุณโปรโมทสินค้าให้ใช่ไหมเวลาที่คนเขาเข้ามาหาคุณเนี่ย คุณทำคลิปโปรโมทสินค้าให้เขาเนี่ย คุณใช้ต้นทุนน้อยปะล่ะ <laughs> ถ่ายคลิปว่าต้นทุนจะเยอะอะไรวะ แต่มันมีมูลค่ามากสำหรับเขา เพราะว่ามันคือการที่เขาได้สายตาของผู้คนที่ติดตามคุณ เข้าใจความหมายไหมหรือคุณขายของในออนไลน์เนี่ย คุณมันถ้าคุณมีคนติดตามเยอะคุณทำคลิปไปเถอะ คุณทำคลิปกี่คลิปอะต้นทุนมันน้อยมาก คุณนึกออกไหม แต่มูลค่ามันสูง เพราะมันคือการที่คุณขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมอยากบอกคุณว่าทำไมการที่คุณทำ TikTok แล้วมีคนตามเยอะเนี่ยถึงสำคัญนะครับ ผม Kevinteerasak ขอบคุณครับ